เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Can you hear me พี่ได้ยินผมไหมโดยคุณได้เขียน Blue_Lamp ตอนที่ สิบแปด นะครับนิยายเรื่องนี้มี E - Book ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันได้นะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน Really Don't Like It ผักบุ้งผักกาดวุ้นเส้น หลังคว้าตะกร้าในห้างมาได้ลูกพลับก็พึมพำถึงรายการของที่ต้องซื้อใจจริงนึกอยากไปตลาดมากกว่าแต่ระยะทางจากคอนโดเขาถึงที่นั่นมันค่อนข้างไกล กว่าจะไปกว่าจะกลับคงเลยเวลานัดกันพอดีจึงตัดใจแล้วมาซื้อที่ห้างใกล้คอนโดแทนอีกอย่างเขาก็ไม่อยากไปสายด้วยเพราะพี่ซีขู่เอาไว้ ถ้ามาช้าเกินกว่าที่ตกลงกันพี่จะไปรับเอง อืมเล่นพูดแบบนี้แล้วเขาก็มีแต่ต้องไปให้ตรงเวลาใครว่ามันคือการเอาแต่ใจธรรมดาบอกเลยคุณคิดผิดแล้วเพราะการที่อีกฝ่ายจะขับรถมารับก็หมายความว่าถ้าเขาต้องการจะกลับนั้นต้องให้พี่ซีมาส่งอย่างเดียวและคนอย่างพี่ซีคงไม่มีทางที่จะปล่อยตัวเขาออกมาง่ายแน่ๆจากประสบการณ์ที่รู้จักกันในฐานะคู่แห่งโชคชะตาและได้รักกันในฐานะคนรัก ถึงมันจะไม่นานนักแต่สัญชาตญาณของเขากำลังจะบอกว่าอย่าได้ประมาทพี่ซีแม้แต่นิดเดียว ผู้ชายคนนี้น่าทั้งเจ้าเล่ห์และชอบรังแกหัวใจเขาเสมอหากมีโอกาสทุกคนก็เห็น เพราะฉะนั้นตั้งแต่คบกัน นอกจากเขาจะต้องหาภูมิต้านทานให้ตัวเองมากขึ้นแล้วต้องให้หัวไวด้วย ไม่งั้นตามพี่เขาไม่ทันแน่ๆ ผมมั่นใจว่าซื้อของครบแล้วลูกพลับก็รีบตรงดิ่งมาที่คอนโดหรู ซึ่งพี่ยามก็เริ่มคุ้นเคยกับเขาแล้วเพราะซีพามาที่นี่บ่อยๆเขาจึงซื้อกาแฟมาเผื่อพี่ยามด้วยทว่าในขณะที่ถือของไปที่ลิฟต์และหยิบโทรศัพท์ขึ้นส่งข้อความหาซีว่ามาถึงแล้ว ปึก เอ้ย แรงชนจากด้านหลังเกือบทำเขาเซถลาไปชนกับประตูลิฟต์โชคดีที่ทรงตัวเอาไว้ได้ทันไม่งั้นหน้าผากคงไปโขกลงบนเหล็กแข็งๆตรงหน้าแน่ครั้นเมื่อหันไปหาคู่กรณี ดวงตากลมก็เบิกกว้างเล็กน้อยเนื่องจากเขาจำใบหน้าของอีกฝ่ายได้ดี ขอโทษด้วยนะครับพอดีพี่มาเมอนะ ขอโทษด้วยนะครับพอดีพี่มาเมอนะ น้องเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ แม้วันนั้นจะเจอกันแค่แป๊บเดียวแต่ลูกพลับก็รู้ว่าคนตรงหน้าเขาคือยิม พี่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เจ้าของร่างเล็กเอ่ยถามพลางสำรวจใบหน้าของอีกฝ่ายไปด้วย พี่ที่ชื่อยิมดูร่าเริงผิดกับวันที่เดินออกจากห้องทำงานพี่ซีวันนั้น หากแต่ข้อสงสัยมันไม่เท่ากับการที่อีกฝ่ายมาอยู่ตรงนี้ แถมของในมือมันก็เหมือนกับของที่เขาถืออยู่แทบทุกอย่างเลย สบายมากครับ เออพี่จำได้ว่าเคยเห็นเราที่บริษัทซีนี่ เราคงเป็นรุ่นน้องของซีใช่ไหม รอยยิ้มหวานปรากฏลูกพลับรู้สึกว่านั่นไม่เหมือนประโยคคำถามเลย ในเมื่อน้ำเสียงและสายตาที่มองมามาเต็มไปด้วยความยัดเยียด โทษทีนะครับ ที่วันนั้นพี่รีบกลับเลยไม่ได้อยู่ทักทายก่อนนะ แม้อยากจะเอานิสัยมองโลกในแง่ดีมาใช้แต่กับคนตรงหน้ากลับทำให้เขาคิดแบบนั้นไม่ได้เลย สิ่งที่ยิมกระทำมาสื่อเพียงความไม่น่าไว้วางใจออกมา เขาเลือกที่จะยิ้มน้อยๆต่อไปเท่านั้นเพราะรู้สึกว่าการเจอกันครั้งนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พี่ชื่อยิมนะครับ ขอโทษที่วันนั้นทำให้เราเห็นอะไรน่าอาย พอดีพี่กำลังตามง้อซีอยู่นะครับ ครับ ผมรู้แล้ว คำหลังลูกพลับไม่ได้เอ่ยออกไป อยากดูว่าอีกฝ่ายต้องการพูดอะไรกับเขากันแน่ ผมชื่อลูกพลับนะครับ เรียกพลับเฉยๆก็ได้ แล้วนี่น้องพลับอยู่คอนโดนี้เหรอ เปล่าหรอกครับ พอดีพี่ซีชวนมาทำสุกี้ที่ห้องน่ะ จริงเหรอ เมื่อวานเขาโทรมาหาพี่และชวนทำสุกี้ที่คอนโดเหมือนกันเลยอ่ะ ยิ้มเอ่ยถามด้วยท่าทีหนักใจก็จะเปลี่ยนไปสดใส จนลูกพลับยืนนิ่ง แล้วนี่ซีไม่ได้บอกเหรอครับว่าชวนพี่มาด้วย ไม่ครับ พี่ซีไม่ได้บอกอะไรเลย แย่จังนะ สงสัยซีคงจะลืมละมั้งครับ เห็นว่าช่วงนี้งานยุ่งๆซะด้วย ส่งข้อความมาชวนพี่แท้ๆ แต่ดันลืมน้องพลับซะได้ สิ่งที่ได้ยินมันไม่ต่างจากการไล่ไกลๆนั่นน่ะทำให้ความร้อนรุ่มในใจถูกระบายออกผ่านการกำหูหิ้วถุงผ้าในมือ ยังไงพี่ก็ขอโทษแทนซีด้วยนะครับ ส่วนค่าของนี่เดี๋ยวพี่ออกให้ดีไหม ไหนๆเราก็อุตส่าห์เรียกมาแล้ว จะได้เก็บเอาไว้เผื่อทำกินเองที่ห้องน่ะ ไม่เป็นไรครับพี่ยิม คนตัวเล็กตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เป็นปกติที่สุด แม้จะใจเสียไปแล้วครึ่งหนึ่งก็ตาม หากแต่นิสัยไม่ชอบฟังความฝ่ายเดียวกลับทำให้เขายังคงยืนหยัด ไม่หันหลังพาตัวเองออกจากที่นี่ ไม่หูเบาฟังคำใครง่ายๆ ยิ่งกับคนตรงหน้าคนที่เคยทำให้พี่ซีต้องเสียใจ เขายิ่งทำไม่ได้ และเขาคิดว่าคำพูดของคนที่เจอกันเพียงสองครั้งมันไม่ได้มีความน่าเชื่อถือมากพอ เท่ากับคู่แห่งโชคชะตาที่ไม่เคยมีเรื่องปิดบังกัน ถ้าพี่ยิ้มพูดขนาดนั้น ผมขอโทรถามพี่ซีก่อนไหมครับว่าตกลงแล้วจะเอายังไง ไม่ต้องหรอกนะ ยิ้มเผลอห้ามเสียงดัง พลันให้ลูกพลับเงยหน้าขึ้นขมวดคิ้วมองอย่างจับพิรุธ และล่าสุดพี่เพิ่งจะโทรไปหาซีเองอะเห็นว่ากำลังเตรียมของอยู่นะพลับอย่าไปรบกวนซีเลยดีกว่า พลับก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าซีน่ะขี้รำคาญแค่ไหน ครับผมรู้ แต่อยู่ดีๆผมจะกลับเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน ลูกพลับทำทีคิดหนักแม้แท้จริงจะไม่ได้ตั้งใจจะกลับอยู่แล้ว แค่อยากทดสอบอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง งั้นผมขอขึ้นไปหาพี่ซีพร้อมพี่ยิมแทนได้ไหมครับ นี่ ก็บอกว่าไม่ได้ไง ทำไมพี่ต้องห้ามด้วยล่ะครับ ผมแค่จะไปถามพี่ซีเท่านั้นเอง เออหรือที่พี่พูดมาเมื่อกี้ ไม่ใช่ความจริง ลูกพลับถามกลับทีเล่นทีจริง เพราะยังคงรอยยิ้มตามมารยาทเอาไว้ หลบซ่อนความกรุ่นโกรธที่มีต่อผู้ชายร้ายกาจตรงหน้า และเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงนิ่งงันราวกับกำลังคิดแผนตอบโต้ เขาจึงหยิบโทรศัพท์ต่อสายคนที่ตั้งใจจะขึ้นไปหาเพื่อถามไถ่ความจริง เฮ้ยทว่ายังไม่ทันที่หน้าจอจะขึ้นเป็นการรอสายโทรศัพท์ก็ถูกปัดตกด้วยฝีมือของยิมและถูกกระทืบซ้ำจนหน้าจอเกิดรอยร้าว ลูกพลับมองสิ่งที่แหลกละเอียดตรงหน้า นั่นเป็นเงินเดือนแรกของเขาตั้งแต่มาทำงานที่บ้านชิงช้าเลยนะ ใช้ยังไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำ เจ้าของร่างเล็กเงยหน้าขึ้นหาคู่กรณี ดวงตาคู่สวยที่ยิมเคยเห็นกลับไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเด็กคนนี้ใสซื่อเหมือนเดิม หรือถ้าจะใสซื่อจริง ความดื้อรั้นและไม่ยอมแพ้กลับมีมากกว่า ยิ่งมาเจอมุมต่อต้านแบบนี้ชัดๆ ยิ่งมั่นใจว่าลูกพลับคงไม่ยอมกลับไปแน่ๆ ดี เขาจะได้ไม่ต้องแสร้งทำตัวเป็นรุ่นพี่ที่น่าสงสารอีกแล้ว งั้นพี่จะขอพูดตรงๆเลยนะ กลับไปซะและอย่ามายุ่งกับซีอีก อย่าทำให้ซีต้องไขว้เขวเพราะเขาเกลียดการมีอยู่ของคู่แห่งโชคชะตา แต่ไหนแต่ไรซีก็มีความคิดแบบนั้นจนกระทั่งมาเจอเด็กคนนี้ เขาให้คนอื่นตามสืบเรื่องของลูกพลับจนได้รู้ว่าแท้จริงแล้วอีกฝ่ายคือคู่แห่งโชคชะตาของซี และปัจจุบันยังพ่วงตำแหน่งคนรักที่เขาคิดจะทวงคืนอีกด้วย ซีไม่ได้รักเราหรอกลูกพลับ เขาแค่อยากประชดพี่ที่เคยทิ้งเขาไปเท่านั้น ผมไม่เชื่อหรอก ว่าไงนะ สิ่งที่พี่พูดและทำกับพี่ซีน่ะ มันไม่เห็นเหมือนกันสักนิด เขาเถียงกลับพร้อมยึดเอาความจริงที่ตนเองเจอเป็นหลัก ถึงจะฟังดูไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่เขาเชื่อว่าซีไม่ได้โกหก ความรู้สึกที่ซีมอบให้มันก็ไม่ใช่เรื่องโกหก หรือถ้ามันจะเป็นอย่างที่พี่บอก ผมก็จะขอฟังจากปากของพี่ซีเอง ไม่ใช่กับคนที่เคยทำพี่เขาเสียใจอย่างพี่ ทำไมต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากแบบนี้ด้วย ก็เพราะผมรักพี่ซีไง และผมจะไม่ยอมให้พี่มาทำให้ผมกับพี่เขาผิดใจกันเด็ดขาด <laughs> รักเหรอ รักที่อะไรพี่ถามหน่อยเหอะ ยิ้มแค่ยิ้มขณะเดินเข้าไปใกล้ อย่าพูดอะไรที่ฟังดูโลกสวยดีกว่านะ ปัจจัยของคนรักกันน่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่ความรักแล้ว พี่ยิ้ม ความรู้สึกอย่างเดียวนะมันกินไม่ได้หรอกนะ นั่นคือความจริงอีกอย่างหนึ่งที่ยิ้มไม่เคยบอกใคร นอกจากเหตุผลที่เขาเลิกกับซีเพราะเจอคู่แห่งโชคชะตาตัวเองแล้ว แท้จริงเขาต้องการชีวิตที่สุขสบายมีเงินและชื่อเสียง แม้เขาจะมีอยู่แล้วทว่าเขาต้องการมากกว่านี้ ซึ่งคนที่มีปัจจัยเหล่านั้นก็คือแมท แถมยังมีมากกว่าทุกคนที่เขาเคยพบเจอด้วยซ้ำ เนื่องจากมีเรื่องของคู่แห่งโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงทำให้เขามั่นใจว่าแมทจะไม่ไปจากเขาแน่นอน และหากไม่มีจุดจบแบบนั้นเขาคงไม่ต้องดิ้นรนกลับมาหาใครอีกคนที่สามารถเติมเต็มสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างซีหรอก ตอนนั้นที่รู้ว่าซียังไม่มีใคร เขาไม่ลังเลที่จะแบกหน้ากลับมาเพื่อขอคืนดี ไม่หวั่นใจแม้อีกฝ่ายจะเจอคู่แห่งโชคชะตาเพราะมั่นใจว่ายังไงซีก็ยังรักกันไม่เปลี่ยน หากแต่สิ่งที่ซีแสดงออกในวันนั้นมันกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตบหน้า ความเฉยชาที่ไม่ได้มาจากความโกรธแต่เป็นการมองเขาราวกับธาตุอากาศ สายตาที่ไร้คลื่นอารมณ์และถ้อยคำที่เรียบนิ่งเหมือนคนที่มอบหัวใจให้คนอื่นไปแล้ว พี่ยิม รักพี่ซีเพราะเงินเหรอครับ แล้วมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าของเสียงหวานที่เอ่ยถามด้วยความรู้สึกเจ็บลึกๆ ลูกพลับนึกอยากเอาของฟาดใส่อีกฝ่ายที่พยักหน้ายอมรับง่ายๆ สยะยิ้มออกมาราวกับคนไม่ได้คิดใส่ใจความรู้สึกของซีแต่แรก กระบอกตาเริ่มร้อนเผาด้วยความโกรธ เมื่อรู้ถึงเหตุผลที่ผู้ชายคนนี้พยายามเข้ามาในชีวิตของซีอีกครั้ง เขาพยายามถอยหนีเพราะรู้สึกไม่อยากอยู่ใกล้ทว่าอีกฝ่ายกลับกระชากแขนเข้าไปหาทำให้ลูกพลับต้องรีบผลักออกอย่างรวดเร็วจนยิมเซถอยหลังไป พี่แม่งโคตรเชี่ยเลยรู้ตัวปะ พี่ทำแบบนี้กับพี่ซีได้ยังไงอะ ถ้าไปรับไม่ได้อย่ามาเสแสร้งกันหน่อยเลย พี่รู้ว่าพลับเองก็เป็นพูดมาสิว่าพลับก็รักซีที่เงินน่ะ จะให้น้องพูดอะไรในเมื่อน้องไม่ได้เป็นแบบนั้น เสียงทุ้มของผู้มาใหม่รั้งให้ทั้งสองหันไปหาลูกพลับแววเสียงสะบัดของยิ้มเล็กน้อยหากแต่ความสนใจทุกอย่างกลับถูกดึงไปหาคนที่เดินเข้ามาใกล้ พร้อมกับเอามือโอบเอวเขาเอาไว้หลวมๆบรรยากาศรอบกายพลันเย็นว่าเหมือนทุกครั้งที่เปิดประตูห้องทำงานเข้าไป เธอ พี่เห็นเธอไม่รับสาย ซีเอ่ยบอกคนในอ้อมแขนทว่าเขาไม่ได้ต้องการคำตอบอะไร เพียงแค่อยากให้เหตุผลที่ตัวเองมาอยู่ตรงนี้เท่านั้น ส่วนเหตุผลที่น้องไม่รับสายแม้ไม่ต้องอธิบายคำตอบมันก็อยู่ใต้ฝ่าเท้าของใครบางคนที่คิดหาเรื่องน้องแล้ว ดวงตาดุดันไล่สำรวจมองหาบาดแผลหรือรอยช้ำที่อาจจะเกิดขึ้น ดีหน่อยที่มันไม่มีเพราะเขายังไม่อยากจับคนแถวนี้โยนออกไปเยี่ยงผู้ชายใจร้าย ซีคือคือเรา พอได้แล้วมั้ง สิ่งทุ้มนุ่มจากเมื่อกี้ถูกแปลเปลี่ยนเป็นกดต่ำคล้ายสัญญาณของพายุที่เริ่มก่อตัว เราเคยบอกว่าอะไรจะไม่ได้หรือไง ก็เพราะเราจำได้ไงเราถึงมาอยู่ตรงนี้ ยิ้มกัดปากทั้งสถานะและสิ่งที่ไม่ควรทำ มันยังวนเวียนอยู่ในห้วงความคิด ยิ่งตอกย้ำด้วยสายตาที่มองมาหมายจะเข้ามาบีบคอกันให้ตายยิ่งทำให้ยิมรู้ว่าซีกำลังเอาจริงและเพราะแบบนั้นเขาเลยไม่อยากยอมรับว่าได้สูญเสียผู้ชายคนนี้ไปแล้วจริงๆเรารักซีจริงๆนะ ยังคงดิ้นรนไขว่คว้ามือหนาอีกข้างของร่างสูง จ้องมองใบหน้าคมคายที่ยังคงเรียบนิ่งไม่บ่งบอกอารมณ์ใดๆหวังขอร้องให้ใจอ่อนเหมือนครั้งก่อนที่อีกฝ่ายเคยมีความรู้สึกให้กัน ที่เราพูดไปเมื่อกี้เราก็แค่ อารมณ์ชั่ววูบ ไม่ได้ตั้งใจ ยิมจะให้เหตุผลแบบนี้ใช่ไหม หากแต่ตอนนี้มันไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้ว คำแก้ตัวที่คิดจะพูดออกไปถูกหยุดด้วยน้ำเสียงเย็นชาจนยิมทำได้แค่ยืนนิ่งสีสะบัดมือออกจากการกอบกุมอย่างไร้เยื่อใย ยิมเบื่อที่จะพูดไหมเราไม่รู้นะแต่เราเบื่อที่จะฟังเต็มทีแล้ว เลิกเอาเหตุผลพวกนั้นมาแก้ตัวสักทีเถอะ ยิ่งรวมกับเรื่องน่ารำคาญที่ดึงน้องเข้ามาพัวพันในวันนี้มันก็ล้ำเส้นจนไม่น่าให้อภัยแล้ว ครั้งก่อนที่ไม่จัดการให้เด็ดขาดเพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์อันดีในอดีตหากแต่ตอนนี้ พอกันที เราเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือไงว่า อย่าพยายามทำให้เรื่องมันยุ่งยาก ยังไงเราก็ไม่คิดจะกลับไป แต่ซียังรักเราเรารู้นะ ถ้าไม่ใช่เพราะเราซีคงยอมรับคู่แห่งโชคชะตาคนนี้ไปนานแล้วใช่ไหมล่ะ คงไม่ยืดเยื้อจนเพิ่งคบกันไม่กี่อาทิตย์ก่อนแบบนี้หรอก คาดคั้นหวังให้ยอมรับด้วยน้ำเสียงมีชัย สยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยขณะเลื่อนมือที่เคยกอดเอวน้องไว้ขึ้นมาลูบกลุ่มผมนิ่มเบาๆใช่ ถ้าไม่ใช่เพราะยิมเนี่ย เราคงยอมรับน้องไปนานแล้ว ซี ถึงจะช้าอย่างที่ยิมว่า แต่เราก็ไม่เคยเสียดายเวลาที่ได้รู้จักน้องเลย เพราะมันทำให้เราได้รู้ว่าคู่แห่งโชคชะตาของเรา รักและจริงใจกับเราแค่ไหน หากนับย้อนไปจนถึงครั้งแรกที่เราเพิ่งปรับตัวเข้าหากันแรกๆน้องพยายามเพื่อเขามามาก และมันมากมายซะจนเขานึกอยากมอบความรักให้น้องซ้ำๆและที่เรายอมรับน้องช้าเนี่ย ไม่ใช่เพราะเรายังรักยิมหรือคิดถึงยิมหรอกนะ ตอนนั้นเราแค่ยังไม่รู้ว่าจะยอมรับน้องในฐานะคู่แห่งโชคชะตา หรือคู่ชีวิตก่อนดีเท่านั้น ยิ้มนิ่งค้างคล้ายถูกสาป กำหมัดแน่นคิดตอบโต้ หากแต่คนอย่างสิงหากลับไม่ยอมปล่อยคนที่ก่อเรื่องวุ่นวายให้ทำตามใจ ทุกอย่างไม่ได้หมุนรอบตัวยิ้ม แล้วเราเองก็ไม่ได้หมุนรอบตัวยิ้มเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เราพูดชัดแล้วนะ ว่าอย่ายุ่งกับคนของเรา แต่วันนี้ ยิ้มยังเลือกที่จะทำมัน ซี อีกสิบนาที เตรียมรับโทรศัพท์จากคุณอาไว้ด้วยแล้วกัน ทำไมขึ้นมาเร็วจังวะ แล้วไปเจอน้องกูที่ไหนเนี่ย เบสที่เป็นคนเดินมาเปิดประตูถามขึ้นขณะช่วยซีถือของ คนถูกพูดถึงอีกคนทำเพียงคลี่ยิ้มน้อยๆให้ซีเองก็ไม่ได้ตอบอะไร เมื่อเขาเอาของสดให้เพื่อนเสร็จจึงปล่อยให้น้องได้เข้าไปช่วยเบสกับวินเตรียมของในครัว ส่วนเขากับทัศน์ก็เตรียมหม้อและย้ายของให้มีพื้นที่สำหรับนั่งบนพื้น ดวงตาศิรติการคอยมองคนตัวเล็กที่งวดอยู่กับการหั่นผักในโซนครัว จับสังเกตได้ว่าน้องกำลังครุ่นคิดบางอย่างตั้งแต่แยกกับยิม และเมื่อปาร์ตี้หม้อสุกี้เริ่มขึ้นในช่วงเย็นของวัน สิ่งที่มาคู่กันตามประสาคนบ้างานที่นานๆทีจะรวมตัวกันอีกครั้งจึงไม่พ้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งคราวนี้ซีเองก็ไม่อยากให้น้องดื่มมากเกินไป ครั้นจะหันไปเตือนน้องก็กระดกเครื่องดื่มสีสวยลงคอจนหน้าแดงไปหมด ดวงตาดุดันตวัดมองชวินที่ยื่นแก้วให้น้องอย่างไม่หยุดมือ ซ้ำทัดกับเบสก็ไม่ห้ามอะไรกันเลย รู้สึกคันอวัยวะเบื้องล่างคล้ายอยากถีบเพื่อนตัวดีทั้งสามออกจากห้องจริงๆ ตั้งใจจะมอมน้องให้เมากันหรือไงนะ เธอ พอก่อนนะ กระทั่งเสียงทุ้มนุ่มที่ลูกพลับนึกชื่นชอบเอ่ยขึ้น มือบางชะงักตามสัญชาตญาณ ไม่รู้ทำไมเวลาพี่เขาพูดแล้วถึงต้องฟังไปซะทุกครั้ง ลูกพลับเลยงองแงกับความว่าง่ายของตัวเองผ่านการเอนแก้มนิ่มไปซบกับไหล่แกร่งพี่เขา ลูกพลับ เพราะไม่แน่ใจว่าเมาหรือไม่จึงเรียกซ้ำอีกครั้ง ถึงจะคาดเดาว่ายังไม่เมา เนื่องจากประสบการณ์ครั้งแรกที่รับมือกับเด็กคนนี้ หากน้องเมาจะร้องไห้ออกมา แต่ที่สงสัยคือครั้งนี้น้องกลับนั่งนิ่งตามคำสั่งและเบียดตัวเข้าหาเหมือนต้องการอยู่ใกล้ คนที่ทำให้สงบใจได้ พลับไม่ชอบเลยครับ ไม่ชอบอะไรครับ ทุกอย่าง พลับไม่ชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ ถึงสุดท้ายจะไม่ได้พูดอะไรออกมาเพราะฝืนความง่วงไม่ไหว ซีก็ไม่ได้เร่งเร้าปลุกน้องให้ลุกขึ้นมาคุยกัน จับคนตัวเล็กนอนบนตักดีๆขณะที่ตัวเองเอนหลังพิงผนัง ครุ่นคิดในสิ่งที่น้องพึมพำขณะเกลี่ยผมม้าที่ปลกตาอย่างเบามือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะสี เบสเป็นฝ่ายถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังมาก เขาจับสังเกตของลูกพลับได้ตอนอยู่ในครัวด้วยกัน มีหลายครั้งที่น้องมันขมวดคิ้วคล้ายกำลังคิดอะไร ก่อนน้องกูมาที่นี่ไปเจออะไรเข้าหรือเปล่า เจ้าของร่างสูงที่ถือเครื่องดื่มสีสวยในมือลอบถอนหายใจออกมาเล็กน้อย ขณะเอ่ยตอบสิ่งที่เบสและคนอื่นๆสงสัย หากแต่เล่าได้เพียงส่วนที่เขาได้ยินน้องถามยิมว่ารักเขาเพราะเงินใช่ไหมเท่านั้น เรื่องนี้เขารู้ได้อยู่แล้วล่ะ คนอย่างยิมแสดงออกชัดเจนเสมอหากต้องการอะไร แต่เขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ น้องกับยิมคุยอะไรกันบ้าง เจ้าตัวถึงดูคิดมากจนต้องพึ่งสิ่งที่ตัวเองพยายามเลี่ยงมาตลอด หลังจากนี้กูว่ายิมคงไม่กล้ายุ่งกับพวกมึงอีกแล้วล่ะ เล่นทำไปซะขนาดนั้นน่ะ ชวินว่าออกมาตามที่คิด เนื่องจากซีกับยิมคบกันเงียบๆและเลิกกันเงียบๆ โดยครอบครัวทางนั้นไม่รู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งซีเองก็ไม่ได้ป่าวประกาศบอกกับใครด้วยนิสัยไม่ชอบความวุ่นวาย แต่เพราะเคยเตือนไปแล้วว่าอย่าเข้ามายุ่งกับน้องและไม่อยากพูดซ้ำให้เสียเวลา จึงยุติเรื่องทุกอย่างโดยการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวของยิม โดยในสายตาของครอบครัวยิมนั้น รายนั้นเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่น่ารักและเหมาะสมกับตำแหน่งประธานบริษัท แม้จะมีพี่น้องที่พร้อมแย่งชิงอีกสามคนก็ตาม ลองเดาสิ พอเรื่องนี้ถึงหูผู้ใหญ่แล้วตำแหน่งนั้นจะจบที่แค่สั่นคลอนเฉยๆหรือเปล่า แถมเขายังสั่งให้ชวินยกเลิกประชุมที่จะมีขึ้นเพื่อเซ็นสัญญากับบริษัทของยิมในฐานะคู่ค้าด้วย เขาไม่คิดเสียดายแม้อีกฝ่ายจะเสนอสินค้าราคามิตรภาพมาให้ เพราะเขาต้องการย้ำเตือนในสิ่งที่ยิมได้กระทำลงไปแค่คำขอโทษเฉยๆ มันไม่อาจเพียงพอ เขาจะทำให้ยิมรู้ซึ้งเองว่าการมายุ่งย่ามกับคู่แห่งโชคชะตาของเขามันมีจุดจบอย่างไร ส่วนลูกพลับพวกกูช่วยอะไรไม่ได้ว่ะ บทน้องมันจะไม่พูดก็คือไม่พูด ขัดขันให้ตายยังไงก็คือไม่พูด นิสัยส่วนที่เบสบอกโซเมตอย่างซีน่ะรู้ดี ถึงได้ไม่เคยบังคับให้พูดออกมา แล้วรู้ดีกว่าใครว่าสิ่งที่น้องกังวลนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับเขาแน่นอน จึงพักเรื่องนี้เอาไว้เพราะคิดให้ตายยังไงก็ไม่ได้คำตอบ มีแต่ต้องถามกับเจ้าตัวโดยตรงเท่านั้น และดูท่าวันนี้คงปล่อยให้น้องกลับไปไม่ได้ซะด้วย กูได้ข่าวว่ามึงมีคดีกับไอซีอยู่อะ เบสใช้ศอกกระแทกใส่ทัดหวังคลายบรรยากาศที่ดูตึงเครียด ส่วนคนมีความผิดก็ยกยิ้มอย่างไม่คิดสะทกสะท้านใดๆในเมื่อมันเป็นเรื่องจริง เคลียร์กับมันยัง มึงก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ความคิดกูคนเดียวสักหน่อยอะ อ่ะรับผิดคนเดียวไม่เป็นว่างั้น ผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างวินโวยขึ้นอย่างไม่จริงจัง แต่เพราะแก้ตัวอย่างไรก็ไม่รอด ถ้าฝืนแถมมีหวังโดนเจ้าของดวงตาดุดันที่กำลังจ้องมองจับโยนลงตึกแหง โอเคโอเค กูเป็นคนคิดแผนให้ไอ้ทัศน์มันเข้าหาลูกพลับเองอะพวกมึงต้องเห็นหน้าตอนมันจับได้ ถ้าไม่ติดว่าเป็นเพื่อนกันนะ มันคงต่อยกูไปแล้ว ทัศน์ว่าออกมายิ้มยิ้มเพราะจำรูปประโยคในวันที่ซีดิ่งมาหาเขาที่ร้านได้ดี ซึ่งนั่นเป็นวันเดียวกับที่เขาให้เบสและลูกพลับติดรถไปหาซีที่บริษัทเพื่อเอาของฝากไปให้ แถมซียังไม่ยอมให้น้องกลับกับเขาด้วย แล้วไอ้น้ำเสียงเข้มๆตอนพูดว่าคิดจะทำอะไรกับคู่แห่งโชคชะตาของกูกันแน่นั่นน่ะ มองจากนอกโลกยังรู้เลยว่าหวงอะ ซีมันหวงลูกพลับชิบหาย ถ้าสารภาพช้ากว่านี้กูคงได้ต่อยมึงจริงๆไปแล้ว ก็เพราะกูกลัวมึงรู้ตัวช้าจนน้องโดนคนอื่นง่าไปนี่หว่า น้องน่ารักจะตายมึงก็เห็นนี่ วินเถียงซีกลับ พวกกูดีใจนะเว้ยที่มึงกับน้องลงเอยกันได้ด้วยดีนะไม่งั้นคงไม่พามาเปิดตัวแบบนี้ สรุปคือที่อยู่ดีๆก็ผีเข้าอยากแดกสุกี้ที่ห้องกูเพราะอยากให้พาน้องมาเปิดตัวนี่นะ ซีเลิกคิ้ว ใช่ และเสียงตอบรับของทั้งสามคนก็ดังสนั่นเรียกให้เจ้าของร่างสูงต้องหยิบก้านผักกาดขาวในจานขว้างใส่ เบาเสียงหน่อยสิ ถ้าน้องตื่นกูจะไม่ให้พวกมึงมาห้องอีกนะ แน่ๆไม่ต้องมาขู่เลย กูรู้หรอกนะว่าต่อจากนี้มึงก็ไม่ให้พวกกูมาละ เพราะจะกกน้องไว้คนเดียวใช่ไหมล่ะ วินพูดขึ้นอย่างรู้ทัน ในฐานะเลขาคนสนิทมีหรือจะไม่รู้ นี่นะถือเป็นการเลี้ยงส่งที่พวกเขาจะไม่ได้มาเหยียบที่นี่เชียวละแล้วดู พูดขนาดนี้แทนที่มันจะแย้งกลับยกยิ้มแล้วไหวไหลให้อย่างไม่คิดปฏิเสธ กูจะฟ้องลูกพลับไอ้คนไม่รักเพื่อน สารเลวเว้ย เพราะเผลอหลับไปในช่วงเย็นทำให้ต้องตื่นมาในตอนกลางคืน หากแต่เมื่อลืมตาขึ้นก็ต้องกระพริบถี่ปรับโฟกัสให้เด่นชัดเพื่อหาสาเหตุที่ตอนนี้รอบตัวมีแต่กลิ่นอายแสนคุ้นเคย และทำไมสภาพแวดล้อมถึงดูไม่ใช่ห้องของตัวเอง ฟึบ อ่า แย่ละ พอนึกขึ้นได้ว่าทำพลาดไปอีกแล้วก็เด้งตัวลุกขึ้นนั่งทว่าความเร็วคงมากไปทำให้รู้สึกวิงเวียนศีรษะ บวกกับพึ่งซัดแอลกอฮอล์ลงคอทั้งที่รู้ว่าไม่ควรน่ะ แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อตอนนั้นเขายังจัดการกับความคิดตัวเองไม่ได้ หากพูดอะไรออกไปตามแรงอารมณ์มีหวังทำให้พี่ซีรู้สึกไม่ดี เขาสะบัดหัวสมองสองสามทีเพื่อไล่ความมึนก่อนจะสำรวจรอบตัว ไม่ผิดแน่ นี่คือห้องนอนพี่ซี แต่ไงหันไปทางไหนก็ไม่เจอพี่เขาเลยล่ะ ไปไหนนะ พยายามหาคำตอบให้ตัวเองโดยการยืนขึ้นและเดินตรงไปยังประตูห้อง มือบางเอื้อมออกไปหวังจะจับกลอนหากประตูตรงหน้าไม่เปิดออกซะก่อน เจ้าของร่างสูงที่เขานึกตามหาปรากฏตรงหน้า เธอ ทำไมลุกมาแบบนี้ ไม่มึนหัวแล้วเหรอครับ นิดหน่อยครับ แต่พลับเห็นเธอไม่อยู่ เขาก้มหน้าก้มตาตอบขณะเดินตามแรงจูงของอีกฝ่าย ไม่ดื้อรั้นหรือขัดขืนใดๆ แม้ตอนนี้จะถูกจับให้นั่งพิงหัวเตียง แล้วมีพี่เขานั่งอยู่ข้างๆ พวกพี่เบสแล้วครับ กลับไปเมื่อกี้นี้เนี่ย พี่ลงไปส่งพวกมันมาเลยแวะซื้อข้าวต้มมาให้เผื่อเธอหิวไง น้องพยักหน้ารับหนึ่งทีก่อนจะนิ่งไป เธอคือพลับ ถ้าไม่พร้อมเล่า เธอก็ยังไม่ต้องเล่าครับ เสียงทุ้มเอ่ยขาดเรียกให้คนตัวเล็กเงยหน้าขึ้นเพื่อพบกับรอยยิ้มอ่อนโยน พี่รอได้ เธอไม่จำเป็นต้องรีบหรือกดดันตัวเองขนาดนั้น พลับไม่คิดปิดบังเธอนะพลับแค่กลัวเธอไม่ชอบใจ ถ้าพลับเล่าตอนตัวเองยังอารมณ์ไม่คงที่ ยังไงครับ พลับรู้ว่ามีบางคนไม่ชอบให้ใครพูดถึงคนรักเก่าไม่ดี ร้อยพ่อพันแม่เติบโตมาแตกต่างกันเขารู้ดี ถึงได้ไม่พูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ยิ่งหากมันกระทบถึงความรู้สึกของซีเขายิ่งต้องระวัง และพลับไม่รู้ว่าเธอเป็นแบบนั้นไหม พลับเลยไม่กล้าพูดเรื่องพี่ยิม พี่มองความจริงนะลูกพลับ แล้ววันนี้เธอก็เห็นว่าจริงๆยิมเป็นคนยังไง เธออยากพูดอะไรก็พูดมาเถอะ พี่ไม่ว่าหรอก ดีซะอีกพี่จะได้รู้ว่าเธอคิดยังไงกับคนอย่างยิม น้องเม้มปากเล็กน้อยไม่ได้ฟังถ้อยคำอบอุ่นเหล่านั้นก็จะโน้มตัวไปหาจนหน้าผากชนกับแผ่นอกแกร่งหวนนึกถึงผลบุญที่ตัวเองเคยได้ทำชาติที่แล้วเขาไปทำอะไรให้พระผู้เป็นเจ้าพอใจกันนะ ท่านถึงได้ส่งผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่แห่งโชคชะตาน่ะซีปล่อยให้น้องได้เรียบเรียงคำพูดของตัวเองอย่างใจเย็นโอบเอวเจ้าตัวเอาไว้หลวมๆหวังให้คลายกังวลว่าเขาจะไม่ชอบใจ กดจมูกลงซ้ำที่กลุ่มผมนุ่มเพื่อยืนยันว่ายังคงรับฟังเสมอแม้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่ารัก พลับไม่ชอบพี่ยิมเลยครับ ยิ่งสิ่งที่พี่ยิมทำกับพลับทั้งในวันนี้และทำกับเธอเมื่อก่อนน่ะ ยิ่งทำให้พลับโกรธเขา เสียงหวานเอ่ยเล่าโดยยังไม่เงยหน้าขึ้นมา วันนี้เขาพยายามกีดกันพลับออกจากเธอ พยายามทำให้เธอกับพลับผิดใจกัน ทั้งทั้งที่พลับไม่มีทางเชื่อในคำพูดของเขาอยู่แล้ว ถึงอย่างนั้นพี่ยิมก็ยังไม่ยอมแพ้ จนตอนแรกพลับคิดว่าพี่ยิมคงรักเธอมากแน่ๆเลยพยายามขนาดนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ พลับไม่ชอบที่เธอมาเจออะไรแบบนี้ พลับ ไม่ชอบเลยครับ เสียงที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นเครือจนซีต้องออกแรงดึงให้น้องเข้ามากอด ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขเลยเขารู้ตัวว่าเขารักเธอที่เงิน เขารู้ตัวมาตลอดถึงได้พูดออกมาอย่างไม่อายเนี่ยแต่ทำไมล่ะ ทำไมวันนี้เขายังดึงดันจะเอาเธอกลับไปให้ได้ เธอ พลับเกือบเอาของที่ซื้อมาฟาดใส่เขาแล้วด้วยนะ เขาพูดเหมือนไม่ใส่ใจเธอเลยทั้งๆที่เขาเป็นถึงคนรักเก่าของเธอ ราวกับความโกรธในตอนนั้นมันสุมขึ้นมาใหม่ตลอดเมื่อได้นึกถึง มือบางกำเสื้อเนื้อดีของคนตรงหน้า แค่นอกใจเธอตอนนี้ก็มากพอแล้ว ทำไมต้องมาทวงเธอคืนไปด้วยล่ะ คนอะไรนิสัยไม่ดี เห็นแก่ตัวที่สุด พระไม่ยอมให้เธอกลับไปหาคนแบบนั้นแน่ ค่อยๆหายใจนะ ซีพูดเสียงนุ่มพร้อมลูบหลังปลอบคนในอ้อมกอดที่พูดไปสะอื้นไป แม้จะแปลกใจเนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นลูกพลับโกรธจนร้องไห้ แต่ก็ไม่มีอะไรทำให้เขาอึ้งได้เท่ากับเหตุผลที่ทำให้น้องโกรธ น้องโกรธเพราะยิมคิดจะเอาเขากลับไปและทำร้ายความรู้สึก นี่คงเป็นเหตุผลที่น่าเอ็นดูที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาให้ตายสิ ทำไมน้องถึงเป็นคนแบบนี้กันนะ อยากทำให้เขารักมากเท่าไหร่ถึงจะพอใจ เธอฟังพี่นะครับ ฝ่ามือหนาประคองใบหน้าน่ารักขึ้นหาใช้นิ้วโป้งกรีดน้ำตาที่ยังคงไหลรื้อลงมาเรื่อยๆกลัวเหลือเกินว่าน้องจะเพลียจนลุกไปกินข้าวต้มที่ซื้อมาให้ไม่ไหวจึงจูบซับเปลือกตาเป็นการปิดท้าย เรื่องมันผ่านมาแล้ว ต่อให้เขาอยากได้พี่กลับไปมากแค่ไหน พี่ก็ไม่คิดจะกลับไป ต่อให้เขามาร้องไห้อ้อนวอนพี่หรือคุกเข่าตรงหน้า เขาก็จะไม่มีวันได้พี่ไป พี่ขอสาบานว่าพี่จะไม่ยอมไปจากเธอเด็ดขาดเลย พี่จะอยู่กับเธอจนกว่าเธอจะไม่ต้องการพี่ ไม่มีทางที่พระไม่ต้องการเธอ ซีคลี่ยิ้มน้อมรับถ้อยคำนั้นโดยการแนบหน้าผากและบนอวัยวะเดียวกัน พลับอยากอยู่กับเธอ งั้นเธอก็ทำใจให้สบายนะ ตอนนี้พี่เป็นของเธอนะครับลูกพลับ นอกจากเธอแล้ว คนอื่นไม่มีสิทธิ์ในตัวพี่ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สิบแปดนะครับ ในที่สุดธาตุแท้แกก็เผยออกมาสินะ เพราะเงินใช่ไหมเล่า ดีจำไว้เลยจำไว้เลย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Blue_Lamp ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะเบล สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด